เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราเอาเรานำถ้วยกระเบื้องของเรานะคะ ที่เจาะรูแล้วนำมาปลูกต้นไม้เล็กๆใส่แบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ เอาไปวางตกแต่ง สวัสดีค่ะ สวนสวยด้วยมือเรานะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำ กระถางใช้เองนะคะ กระถางจากแก้วแบบนี้นะคะ เอาไว้ปลูกต้นไม้สวยๆ เอาไปตั้งบนโต๊ะทำงานนะคะ เราจะมาทำการเจาะแบบนี้นะคะ เจาะรูของเขานะคะ เพื่อที่จะไปทำกระถาง ตั้งต้นไม้มงคลนะคะ ที่เป็นต้นไม้แคระต้นไม้จิ๋วอันเล็กๆนะคะ เอาไว้ตั้งบนโต๊ะทำงานนะคะ แบบนี้ลายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีแก้วมีแก้วกระเบื้องแก้วดินเผาที่ไม่ได้ใช้แล้วสามารถเอามาทำได้นะคะ เจาะรูเล็กๆแบบนี้แล้วก็นำไปทำเป็นกระถาง ได้นะคะ ตั้งโต๊ะทำงานประดับในบ้านห้องรับแขกอะไรอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีแก้วน้ำที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ที่เราแบบมันมีรอยร้าวหรือว่าคือหรือแก้วใหม่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเป็นแก้วที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ ตัวนี้จะเป็นถ้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองเอามาเจาะดูว่าจะเจาะได้หรือเปล่า เพราะว่าตูดเขาค่อนข้างหนานะคะ อันนี้ก็ยังไม่เคยเหมือนกัน แต่ว่าแก้วอ่ะเคยทำไปหลายอันแล้วนะคะ เจาะได้ แต่ว่าตัวนี้ลองดูก่อนนะคะ เราก็มาทดลองพร้อมกันเลย แล้วก็มีไขควงนะคะ ไขควงแบบนี้เลยค่ะ ไขควงอันใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีค้อนนะคะ แล้วก็มีผ้าขี้ริ้วแบบนี้นะคะ ผ้าเศษผ้าขี้ริ้วอย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการก็คือ เราจะเอาผ้านะคะ ยัดเข้าไปในนี้ค่ะ ยัดเข้าไปในแก้วก่อน ยัดเข้าไปให้เต็มเลยนะคะ นี่เต็มจนล้นล้นออกมาแบบนี้เลยค่ะ ยัดเข้าไปแบบนี้แล้วเราเอาแก้วน้ำนะคะ กับผ้าลงไปในอ่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลงไปในอ่างที่เราใส่น้ำไว้เต็มแล้วแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า แบบนี้ค่ะ เขาจะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ ไขควงนี้นะคะ วางลงไป ทุบเลยค่ะ นี่ ได้แล้วนะคะ อ่า ก็จะแตกนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วเห็นไหมคะ แก้วเราก็ยังอยู่ดีนะคะ ไม่แตกไม่อะไรได้ถึงรูนะคะ ส่วนมากก็จะเจาะได้แค่รูเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้รูใหญ่ๆ เราก็เจาะข้างๆได้นะคะ เขาจะได้ระบายน้ำได้ดี เดี๋ยวเรายัดผ้าเข้าไปอีกนะคะ ยัดผ้าเข้าไปอีก เสร็จแล้วก็ใช้ไขควงตัวเดิมนี่ค่ะ แล้วก็ตอกลงไปแบบนี้นะคะ อ่า รอบนี้ตอกง่ายนะคะ ก็จะได้เป็นสองรูแล้วนะคะ นี่ แล้วตอกอีกนะคะ สักสามรูเขาจะได้ระบายอากาศ และระบายน้ำได้ดีนะคะ โอ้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  อ่า เห็นไหมคะ อ่า เขาทะลวงหากันเป็นรูใหญ่แบบนี้ก็ได้ค่ะ ได้แล้วนะคะ อ่า เรามาดูแก้วเรา แก้วของเราก็ยังอยู่ดีนะคะ นี่เห็นไหมคะ ทำง่ายๆ เดี๋ยวลอง ลองเอาถ้วยดูนะคะ ถ้วยนี้ไม่เคยทำ แต่เป็นถ้วยที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วอย่างนี้ค่ะ ทรงเขาสวย ดูแล้ว เอ่อ ถ้าเอาไปปลูกต้นไม้ที่มีสี สีขาวสีอะไรอย่างพลูด่างอย่างอะไรหรือว่าอย่างต้นไม้อ่ะกระถางเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะดี นี่เราลองดูก่อนนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า ได้แวว ได้แวว เจาะอีกก่อนนะคะ จะได้ขึ้นมาทีเดียว เราต้องกดลงไปให้มันแน่นๆนะคะ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว อีกรูหนึ่งค่ะ เขาจะได้ระบายน้ำได้ดี อึ๊บ อือหือ อันนี้แข็งมากนะ อ่า โอ้ ได้แล้วค่ะ นี่ข้างในแตก แตกนะคะ แตกนิดหน่อย แต่ใช้ได้ อืม ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ แตกแต่เป็นรูโหว่แบบนี้ ระบายน้ำได้แล้ว ส่วนข้างนอกยังดีค่ะ สวยงาม อืม เห็นไหมคะ ระบายน้ำได้ดี เราใช้เป็นกระถางได้ ตั้งบนโต๊ะทำงาน เอาจานรอง เอาจานรองแก้วรองอะไรรองก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อกระถาง เพราะว่าเรามีพวก ถ้วยกระเบื้องที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หรือว่าที่มันเก่าแล้ว แต่ว่าลายข้างนอกนี้ยังสวยอยู่ สามารถเอามาทำเป็นกระถางใช้ได้ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราเอา เรานำ ถ้วยกระเบื้องของเรานะคะ ที่เจาะรูแล้วนำมาปลูกต้นไม้เล็กๆใส่แบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ เอาไปวางตกแต่งไว้ภายในบ้านได้นะคะ นี่ก็เป็นไอเดียใช้ของเก่าของเหลือใช้ในบ้านนะคะนำมาทำให้เกิดประโยชน์ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ อ่า เห็นไหมคะ นี่เราเจาะรูระบายน้ำไว้อย่างนี้นะคะ ต้นไม้ของเราก็จะสามารถ ระบายน้ำเจริญงอกงามสวยงามได้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบไอเดียนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ นำของเก่าที่บ้านมาใช้ได้นะคะ นำของเหลือใช้ที่บ้านออกมาทำ มาทำกันแบบนี้เลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาฝากเหมือนเดิมจ้า คลิปนี้สวัสดีนะคะ